สบายดีทุกคนสบายดีเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เนาะ Lanoy จะพาทุกคนไปชม อ่าเหมืองแร่ทองคำเนาะเป็นบ่อที่ว่าเขาเจ้าจกเอาแร่คำเนาะอยู่ในบริษัทล้านช้างมินโลนเฮาเนาะ อยู่ในบ่อที่ว่าเพิ่นจะไปขุดเอาแร่เดี๋ยว Lanoy จะพาทุกคนไปเบิ่งเพราะว่าตอนนี้ Lanoy บางคนอาจจะเข้ามาใหม่หรือว่ามาเก่าก็ บ่เป็นหยังเนาะที่ว่ายังบ่ฮู้ตอนนี้ Lanoy อยู่ที่เหมืองทองบ่อทองคำเชโปนเนาะ อยู่บ่อทองคำเชโปนอยู่เมืองวิละบูลีแขวงสะหวันนะเขตเนาะเดี๋ยว Lanoy จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศ นอกอ่าสนามแล้วไปเบิ่งสนามบอนที่เขาเจ้าจกเอาแร่คำแร่ทองคำแล้วก็อุโมงค์เนาะเดี๋ยว Lanoy จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศไซต์งานที่ว่านอกสนามนอกสนามเป็นอะไรเนาะไป let's go กัน Lanoy ขณะนี้เนาะ Lanoy ก็กำลังเดินทางไปเพื่อว่าจะไปเบิ่ง เหมือง แร่ทองคำเนาะ ถ้าเป็นภาษาลาวก็จะเอิ้นว่าแร่คำเนาะ เดี๋ยวไปรับชมกัน Lanoy เด้อทุกคนไปนำกันเด้อเนาะ
ส่วนใหญ่มีเป็นทางประตูทางเป็นทอง
เป็นประเภทเครื่องทองเครื่องปั้นดินเผา
มันบ่มีพระคำเขา
บ่ยังบ่แม่นฮอดยังบ่ฮอดยุคคำอ่ะ
ช่วงช่วงนั้นยุคทองเนาะช่วงนั้น
ยุคยุคอ่ายุคหินแล้วมายุคทองแล้วมายุคเหล็ก มันทัน
คำนี่บ่บ่มี
แน่
คนผลิต
ยุคคำนี่ยังบ่ฮอด
หมู่ก็จะไปพบเกิดจังรู้ ไปก็นอนไปนอนมันนี่
เอ้า มาช่วงนั้นยังอยู่ถึงอยู่เนาะ
เออมันลงหลายเลย
โอ้
ไปทางไหนตัวนี้นี่ บ่ได้
ช่วงนั้นอยู่ถึงหมดแล้วตอนนั้นลงมาก็ได้
อันนี้เขาก็ขุดเอาแร่ทองหมดนี่อ่ะ
ครับ
คำหมดทางนี้ โอ้ ตอนนี้ Lanoy ก็ฮอดไซต์งานแล้วเนาะเดี๋ยว Lanoy จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศ รอบๆของบริเวณที่ว่าเขาเจ้าขุดเอาแร่ทองคำนี่เนาะ แล้วก็จะอยู่จุดอยู่สูงอันนี้มันจุดจุดสูงๆเนาะถึงว่าบ่แม่นจุดสูงสุดแต่ Lanoy จะพาทุกคนไปชมวิว บ่อนที่ว่าเขาเจ้าขุดเป็นอุโมงค์เนาะ โอ้อยู่พุ่นเนาะอุโมงค์เนาะ อุโมงค์ขุดเอาแร่ทองคำ แสดงว่าแห่คำมืดมาไอ้ทางนี้แม่นมืดแม่นบ่นี่
นั่นแหละพุทธนี่พุทธเปิดมาเอาแห่ครับแต่ว่าบ่ทันฮอดแห่แล้วแห่มันไปอยู่
อืม ตอนนี้มากวดสนามเนาะ แต่ว่าฝนตก ทางหลัง Lanoy ก็เขาก็เจ้ากำลังทำงานอยู่ จะเป็นแห่ทอง อ๋อ ค่ะ ทุกคน เดี๋ยว Lanoy จะพาไปซูมเบิ่งอุโมงค์เนาะ อ้า
ไม่เกี่ยวตรงนี้ไม่ได้ครับ ถ่ายเห็นเห็นเห็นบ่ใต้ดิน เอ๊ะ เออหาท่านี่
<laughs>
บ่
มาเทื่อใดท่ายเทื่อนั้นนะ
บ่บ่จะต่างทางเลยดิน
มันอยากหมื่นหน่อยหนึ่ง
ยืดรูปนี้แหละ
อืม อ๋อตอนนี้แต่ว่าตอนนี้กำลังฝนตก จะไปบอกไปไสไหม ตอนนี้ Lanoy ก็ ลงจากภูสูงแล้วเนาะกำลังจะมุ่งหน้าไปบ่อน อุโมงค์ที่ว่าเขาเจ้าขุดเอาแร่ทองคำเนาะ ไปไปเบิ่งนำกันว่าจะเป็นแนวใดเนาะทุกคน
เฮ็ดคือปวกนี่เฮ็ดบ่คือตัดอันนะ
บุเดียว
เอาเอาเมื่อ เอามาเมื่ออาทิตย์หนึงนี่มาแล้วต่างโลดเด้
ตั้งแล้วบ่
ตัดสโลปนี่แม่นบ่
เออเขาขุดนี่นะมันไป
เออ
เพราะปานนั้นมันไปถือว่า
ยี่สิบสี่ชั่วโมงแม่นบ่อ้ายเขาเฮ็ดนี่
เออเออคันไล่แท้ก็ยี่สิบสามมาแล้ว
เออ
ยี่สิบสามปลายพุ่นแล้วมันเสียเวลานํเปลี่ยนเชฟเปลี่ยนอันนั้นน้อย
อืม
เบียดเทียนกันเห็นปะ
แต่ว่าบัดบัดนี้มันมันก็เปลี่ยนบ่ได้ ชั่วโมงเดียวกันเนาะสมมุติว่าผู้หนึงเปลี่ยนมันก็ออกยี่สิบสี่แท้
โดย
ต่างแต่ว่ามัน
อืม
ช่วงกระตุกแต่ช่วง เปลี่ยนชิป สะพอปวกมันเห็ด เฮ็ดทำงานคือปวกเลยมันก็ไปของมัน ถึงว่ามันสิช้ามันก็บ่หยุด
คุณเอาเมื่อกี้เนาะ
อืม
บ่ ทางหลัง ในห้องเบื้องนี่ อันนั้นบ่อนเขาขุด บ่อนเขาง่อยอยู่เบื้อง มันมันบังอยู่ นี่ครับ น่ะดิดอินสอง
เอาอยู่ดีที่สร้างเมื่อกี้เนาะ
เออต่อหน้าดิดอินสาม
แห่ที่มันออกมาก็ได้
เขาก็นำเอาตามนั้น
อืม
เพราะว่าข้อมูลเขาไปวิจัยนะ
โดย
หาซุปเปอร์เซอร์
อืม
มีคนนอนอยู่นี่
บ่
มันมันมีเครื่องก็
โครงการเขาสาม มันก็ไม่ได้ร่วมกับซุปเปอร์ไวเซอร์คือเจ้าทางลงเลย
อ่า คิดว่าแม่นแห่คำบ่แม่นเนาะอันนี้เนาะ เป็นหินซื่อๆ บ่อที่เขาจะเปิดอุโมงค์เขาจะจะเปิดอุโมงค์อยู่ลุ่มนี่เนาะทุกคน จะเป็นเมืองทองคำ อันนี้จะเป็นเมืองแห่ทองคำอยู่บ่อทองคำเชโปน อยู่เมืองวิละบุรีแขวงสะหวันนะเขตเนาะ วันนี้โอกาสดี ได้มาไซต์
ว่ากล้องใด
ตอนนี้เนาะขณะนี้
ออกมาใหม่มันตัวใดดีตัวใด
lanoy ก็ได้ขี่รถลงมาเพื่อจะเข้าไปบ่อนอุโมงค์ที่ว่าเขาเจ้าขุดเอาแร่เนาะ
ล่าสุด ตัวใดใช้ดี
แล้วก็ขอบๆบริเวณแถวนี้ก็จะเป็น
โดย ตัวใดใช้ดีตัวใดอันนั้น
ถ้าเราเบิ่งก็จะเป็นแร่สีดำแร่เป็นสีดำที่ว่าเป็นสายของ แร่ทองคำลงไปเนาะ ทุกคนผู้ใดที่ว่าเคยเฮ็ดทำงานอยู่ที่เมืองทองหรือว่าเมืองคำเนาะก็จะได้รู้ว่ามันเป็นอะไรเนาะ เดี๋ยว lanoy พาทุกคนไปรับชมบรรยากาศใกล้ๆเนาะ ไปรับชมนำกันเด้อ
แค่เดียวจังร้านนี่ บ่ได้หมด
เป็นคล้ายๆคือกันนะ อยู่ในจุดออกคือสัญญาณโทรศัพท์
นี่เด้เอาอยู่เด้มีครับ
อืม
คนหลักแล้วนั่นเป็นบ่ คนหลัก
แต่ว่าเขายังบ่ได้ตักออกมาบ่มื้อนี้
ก็ตักแล้วที่มันเข้าไปเลย
โอ้
เป็นบอกกินนี่
เออ
มันระเบิดเทื่อหนึ่งมันก็บ่ได้หลาย
อืม
ระเบิดเทื่อสี่เมตร
โดย
ที่เราเห็นมัน
ดินดินเขาเยาะไม่เดียว
ตอนนั้นยืนอยู่เทิงได้รถอยู่ที่
อืม
รถตักมันตักออกมา
โดย
มันเข้าไปเลยเขาจะเห็น เป็นบอลเลี้ยวรถอยู่ในเป็นบอล
อืม
บอลแยก มันจะเข้าได้ในรถ
โดย
ที่ที่ยังบ่ได้
ป๊า ไปเบิ่งแห่ทองคำ อันนี้เขาจะระเบิดออกมาแล้ว บอนอุโมงค์ที่ว่าเขาจะเปิดเอาแห่ทองคำเมื่ออาทิตย์ก่อนน่ะเนาะ นี่เป็นครั้งแรกเลยทุกคนบ่เคยเห็นแบบนี้ วันนี้โชคดีพาทุกคนมาเบิ่ง เขาเจ้าจะมีท่อแบบนี้เนาะเพื่อว่าขนแห่คำออกมาแห่ทองคำออกมา ฮะ
มันจะกล้าไว้ได้ฮะ
อ๋อ บ่
ได้
ยาน
โอ้ไปยืดไม่ได้ใช่ได้ ได้ป่ะ
อ่ะได้ ได้
โอ้ย ตังไว้หนึ่งตังไว้หนึ่ง
อันนี้แห่เขาเอาออกมานำนี้แบบบ่ติ
เขาระเบิดทางล่างสีคิ้วดูอากาศออกมา
อืม
เขาจะยิงโจ้เขาอากาศขึ้นไปเลยเลยไปนี่ อากาศจับพื้นอ่ะ
จะเสียงดังแน่น้อยนึง เพราะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ด โอ้เดี๋ยวนี้จะเป็นบ่อน้ำ ผู้ใดที่เคยเฮ็ดเวียกอยู่เหมืองทองเนาะน่าจะรู้ว่าเป็นแบบใด เดี๋ยวมื้อนี้ Lanoy มีโอกาสก็เลยพาทุกคนมาเบิ่งเหมืองทอง เหมืองทองคำอันนี้จะเป็นเมืองเมืองแร่ทองคำเพราะว่าปกติอ่าเมื่อก่อน Lanoy มาจะเป็นพระเมธทองแดงแต่ว่าอันนี้จะเป็นทองคำเนาะ เออ อู้ เลิก
แง่ครับแล้วคือของล่าง
ค่ะ
ที่เขาที่ออมไปได้
เออ
เริ่ม
ป้าโธ่
นี่ก็พูดกับคำไปแล้ว
เออ แต่มันจะดำๆเนาะ
แล้วเป็นคาร์บอนนะแบบคือธาตุไฟนะ
แม่นว่ะ
อ่า
มันจะคืออันหินเขาไฟภูระเบิดภูเขาไฟระเบิดหั่นบ่
บางบ่อมันบ่บ่แม่นว่ามันสิไปอยู่ตรงนี้ในนี้หมดแต่บางบ่อมันเป็นหินเป็นดินก็มี
เออ
มันป่นอยู่นะเราเบิ่งบ่เห็นหรอก
แต่ว่าอันนี้มันบ่แม่นแร่คำตินะ
บ่แม่นอันนี้บ่มีครับ
แม่นแล้วบ่
บ่มี
อืม ป้าตอนนั้นมันสูงอยู่พุ่นเนาะซั่วเขาจะเอาลงมาได้เนาะ
อันนี้เขาจะไปเจาะอุโมงค์
เออ
เว็บซีน่ะ
โดย
เขาพูดเอาไว้ซีแล้วมันยังมีไส้นึงอยู่นี่
เออทรายนี่บ่
จะไปไปไส้ อ่าแล้ววันนี้ว่าที่เอาตัวนี้มันต้องได้ตัดพ้นไปเนี่ย
อ๋อ
มันบอกกันคันหน้าดินน่ะ
เออต้องได้ตัดลงสูงเนาะ
เออต้องได้ตัดต้องได้ตัดหัวขึ้น
เออ
จะไปมาเอาอยู่อันใดสมมติว่า อันนี้เขาจะเอาไปเอาไส้แห่อยู่บนเขาก็สิโค้งเอา
อ๋อ รถออกมา
เนี่ย แต่เมื่อแล้วก็รถที่ตักเข้ามา
เออ แห่คำ
เขา เขากำลังสร้างรถด้ามมา รถด้ามก็เป็นคือกันนี่แหละ
เออ
แล้วว่าจะพ่อตัดตรงนี้แหละ
โดย แล้วเขาเกยไปสต็อกไว้หั่นบ่
เออมันก็ต้อง
โอ้
จบเฉพาะอยู่นี้
น่าจะแม่นรถยิงแห่นี่เนาะ ป๊าด เด้เขาเจ้าเอาแห่คำไปสต็อกไว้หั่น เด้ ป๊าแห่คำ เอาบ่จักก้อนทุกคน เอาจักก้อนบ่เอาจักโลบ่คำน่ะ <laughs>
อ๋อแต่ขอบเขตของเขานี่มัน
แบบมันก็มีกว่าแบบอัน
แล้วเนาะ Lanoy ก็หลังจากไปเบิ่งอยู่บ่อนอุโมงค์ผ่านมาเนาะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งอีกไซต์งานหนึ่งที่ว่าเขาเจ้าขุดเอาแร่ทองคำอยู่เทิงไซต์พู้นเนาะ เดี๋ยวเพิ่นอ้ายพนักงานเพิ่นจะพาไปชม ไปชมกับ Lanoy อีกว่า อยู่บ่อเทิงพู้นเนาะเขาเจ้าขุดแบบใดและเฮ็ดแบบใด ไปไปเบิ่งนำกันทุกคน
เออส่วนใหญ่มันสิปลูก
เจาะเจาะเบิ่งแง่อยู่
เออก็เจาะไปเรื่อยๆบางบ่อนก็
อืมบัง บ่บอกแห่คำก่อน
เลย
เห็นบ่สีอ่อนนะเขาเป็นคอเป็นคอนี่
อืมแม่นบ่นะ
ไม่บอกแห่
อ่า อันสายสีบัวเขาบอกอันนั้นว่าหมายว่าล็อกมีแห่แม่นบ่นะ
แห่เออ
เออ
เวลาเราจกเขาพูดว่า ตามบอกกันเขาก็มีเอาไปไว้บนบนต่างทาง
เออ
เบิ่งด้วยเบิ่งด้วยตาเปล่าเป็นอันเดียวกันเลยบ่
อันนี้ เด้อเนาะ
อืม
สีดำคือกันเลยเนาะ
มันเบิ่งบ่ออก
เบิ่งบ่ออก
โอ้
มันหอมลงหอมลงแล้วเนาะ ใกล้สิหมดแล้วบ่เลยจังได๋
คันฮอมลงฮอมลงแม่นสิว่า
เออ เกี่ยวลงเกี่ยวลงเลยเนาะ อ๋อคันนั้นแม่นเจาะแม่นบ่ คันนั้นเนาะ คันน้อยๆหั่นบ่แม่นน่ะ
ตัวหิน
เจาะหิน
ยัด
ขับหินแล้ว หินแท่ง
บอลระเบิดมันบ่แตกก็เอารถยัดไป
อืม เฮ็ดเวียกทั้งเว็นทั้งคืน <laughs>
มามีแต่บ้านเนาะ เออ มาไอ้ที่มันกลับขึ้นมาเป็นแนวบ้าน
ของอ้ายตก อันรถดามที่ว่าอันที่เราเห็นขี่ไปขี่มาที่ว่าแก้แห่นี่เนาะ ส่วนหลายจะแม่นผู้หญิงเป็นคนขับรถเนาะ เพราะว่าผู้หญิงจะเป็น ผู้หญิงเพิ่นเชื่อว่าผู้หญิงจะจิตใจเที่ยงแล้วก็ค่อยขับรถเนาะ ฉะนั้นจะเป็นผู้หญิงจำนวนหลายที่ว่าขับรถนี่เนาะ ท้ายนี้Lanoyก็ขอบอกขอบใจที่เป็นกำลังใจให้Lanoyละขอบใจหลายๆเด้อ ฝากติดตามชม อี พี ต่อไปเด้อเด้อ